สวัสดีครับ พบกับการฝึกฝนทำข้อสอบ GSP ระดับประถมศึกษา ข้อนี้เป็นระดับชาติปี 60 จากรูปส่วนที่แรเงาสีเหลืองคือทางเดินสนามเด็กเล่น จงสร้างแบบจำลองทางเดินสนามดังกล่าว มาตราส่วน 1 เซนติเมตรต่อ 1 เมตร ต้องการใช้ปูนเพื่อทำทางเดินสนาม โดยใช้ปูน 1 ลูก ต่อพื้นที่ 1 ตารางเมตร วงเล็บ ปูน 1 ลูก ราคา 80 บาท 1. หาพื้นที่ทางเดินสนามดังกล่าว 2. พื้นที่ทางเดินสนามดังกล่าว ต้องใช้ปูนกี่ลูก และค่าใช้จ่ายค่าปูนรวมเป็นเงินกี่บาท พร้อมแล้วเรามาเริ่มสร้างแบบจำลองครับ เลือกจุด เข้าเมนูการแปลง เลื่อนขนานตามสเกลเลยนะครับ 1 เมตร 1 นะครับ พิมพ์ 1 ตัวนี้ 0 องศา ต่อไปจากจุดตรงนี้ถึงตรงนี้นะครับ ระยะทางดูที่สเกล จะเป็น 3 เลื่อนขนาดไปอีก 3 เซนติเมตร ทำขอบทางเดินเลื่อนไปอีก 1 เซนติเมตร ทำในส่วนของครึ่งหลังนะครับ เลื่อนไปอีก 3 เซนติเมตร ต่อไปเราจะสร้างส่วนโค้งทีละส่วนนะครับ ใช้ส่วนของเส้นตรงลากเชื่อมจุด 2 จุด ตรงนี้นะครับ สร้างจุดกึ่งกลาง คลิกที่จุดกึ่งกลาง คลิกที่จุดด้านขวา และด้านซ้ายตามลำดับ จะเป็นลักษณะ 1 2 3 สร้างส่วนโค้ง ทำเช่นเดียวกันครับ 1 2 3 สร้างส่วนโค้ง ตัวนี้เราลากส่วนของเส้นตรงเชื่อมอีกครั้งหนึ่ง สร้างจุดกึ่งกลาง ตัวนี้ย้อนนะครับ ย้อนคืนจากขวามาซ้ายนะครับ 1 2 3 สร้างส่วนโค้ง 1 2 3 สร้างส่วนโค้ง ส่วนของเส้นตรงลากเลยนะครับ ตัวนี้ขอซ่อน ต่อไปเราจะทำพื้นที่ส่วนที่แรเงาครับ คลิกที่ส่วนโค้งของครึ่งวงกลมใหญ่ไปสร้างบริเวณภายในส่วนโค้ง sector คลิกที่ส่วนโค้งเล็ก สร้างบริเวณภายใน sector ทำเช่นเดิมครับ ต่อไปเราทำสี ในส่วนของตรงนี้เราก็เปลี่ยนให้เป็นสีขาว เราก็ได้แบบจำลองของเราเรียบร้อย ต่อไปจะเป็นแนวคิด นะครับจากเฉลยนะครับครูตั้มขอทำเป็นแนวคิด ของการหาพื้นที่ สีเหลือง ดังนี้นะครับ ลากส่วนของเส้นตรงขึ้นมาครับ1เส้น คลิกที่จุดในรูปต้นแบบคลิกที่จุดใดก็ได้นะครับในส่วนของเส้นตรงแล้วระบุเวกเตอร์เข้าเมนูการแปลงนะครับ เดี๋ยวจะเอาส่วนทั้งหมดนี้ มาอยู่ในส่วนของเส้นตรง ต่อไปครับ คลิกที่จุด วางจุดได้เลย เอาส่วนที่2มานะครับ โอเคครับ เดี๋ยวจะทำเป็นลักษณะของการเคลื่อนที่ 1 2แนวคิดของเราคือเคลื่อนที่มาณจุดนี้จะเห็นได้ว่าการหาพื้นที่ของสีเหลืองก็คือใช้พื้นที่ของวงกลมใหญ่ ลบด้วยพื้นที่ของวงกลมเล็ก นั่นเอง1 2 ตัวนี้คือป้ายของรูปต้นแบบ โอเคครับรูปต้นแบบของเรา นะครับ แนวคิดในการหาพื้นที่ เนี่ยครับ เดี๋ยวขอซ่อนทั้งหมดนะครับ โอเคนะครับ รูปต้นแบบ แนวคิดการหาพื้นที่ ต่อไปเราจะคำนวณหาพื้นที่ครับพื้นที่วงกลมใหญ่ ครับเข้าเมนูตัวเลขเครื่องคำนวณ ไปที่ค่าพายนะครับ พื้นที่ของวงกลมคือพาย r ยกกำลังสอง ตอนนี้เราจะหาพื้นที่วงกลมใหญ่ก่อน พาย r r ของเราคือเท่าไหร่ครับ ตรงนี้นะครับคือ 2.5 ยกกำลังสอง เสร็จแล้วลบด้วยพื้นที่ของวงกลมเล็ก พาย r r คือรัศมีของวงกลมเล็กนะครับจากตรงนี้ถึงตรงนี้นะครับ ทั้งหมดนี้ 2.5 แสดงว่าลบด้วย 1 นะครับก็เหลือ 1.5 ตกลงครับ เราก็จะได้ พื้นที่ สีเหลืองของเราก็คือ 12.57 ตารางเซนติเมตรนะครับ เวลาไปแข่งขันนะครับถ้าเราลืมสูตร ของพื้นที่วงกลมก็ไม่ต้องตกใจนะครับนักเรียนอาจจะ วัดตรงนี้เสร็จแล้วลบด้วย ไอ้ sector ของตัวเล็ก นะครับแล้วรวมกับ ในส่วนที่2 sector ใหญ่ ลบด้วย sector เล็ก ก็จะได้ออกมาคำตอบ 12.57 เช่นเดียวกัน เมื่อคำนวณเรียบร้อยแล้ว เราจะไปตอบคำถามกัน เดี๋ยวย้อนไปดูคำถามก่อน เขาบอกว่าหาพื้นที่ทางเดินสนามดังกล่าว 2 พื้นที่ทางเดินสนามดังกล่าวต้องใช้ปูนกี่ลูกและค่าใช้จ่ายค่าปูนรวมเป็นเงินกี่บาท ต่อ พื้นที่สนาม เท่ากับ เลย 12.57 ตารางเซนติเมตร แต่ว่า โจทย์ของเราเป็นเมตรนะครับเราก็ตอบเป็นเมตร ตารางเมตรเพราะเราใช้อัตราส่วน1เซน ต่อ1เมตรในการสร้าง ในส่วนที่2คือใช้ปูน ทั้งหมดกี่ลูก กี่ลูกครับ นักเรียนอาจจะตอบ 12.57 ลูก เพราะว่า1ตารางเมตร ใช้ปูน1ลูก จะผิดนะครับผิด ไม่มีใครขายปูน 12.57 ลูก นะครับ ไม่มีนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องตอบว่า13ลูก นะครับ13ลูก และรวมเป็นเงินกี่บาท ข้อสอบข้อนี้ต้องระมัดระวังนะครับ รวมเป็นเงินกี่บาทก็เอา13นะครับคูณ80เพราะ1ลูกราคา80บาทไม่ได้เอา 12.57 คูณ80นะครับจะผิดทันทีนะครับเอา13คูณ80นักเรียนอาจจะใช้เครื่องคำนวณเพื่อความรวดเร็วนะครับ13คูณ80ตกลง ครับได้ออกมาแล้วครับ คือ 1,040 บาท โอเคนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ